ผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ทุกคนนะครับผมก็วันนี้จะมารีวิว add-on ของ The Nightmare นะครับ เอ้ย The Knight นะครับไม่ใช่ The Nightmare The Knight นะครับก็คือว่ามีอะไรน่าใช้บ้างนะครับผมก็จะเริ่มตั้งแต่ add-on สีแดงจนไปถึงสีเทาชิ้นสุดท้ายนะครับว่ามีอะไรน่าใช้บ้าง แต่ก็ถ้าดูจากเมื่อกี้นะครับก็น่าจะรู้นะครับว่าผมใช้ add-on อะไรนะครับก็คือสีเทานะครับมาแต่เราจะพูดถึง add-on ที่เป็นชิ้นตั้งแต่ชิ้นแรกจนถึงชิ้นท้ายครับแล้วก็คิดเอากันนะครับว่าอะไรน่าใช้ที่สุดสำหรับของ add-on ของ The Knight นะครับผมมาชิ้นแรกนะครับก็คือธงกองพันสีรุ้งนะครับเมื่อผู้รอดชีวิตที่ถูกองครักษ์ไล่ล่านะครับจะมีหนามมาปิดทางออกไม่ให้ผู้รอดชีวิตที่ถูกล่าหนีออกไปได้นะครับก็คือประตูเปิดแล้วนะครับแล้วก็ถ้าโดนลูกน้องล็อกไว้ไม่ได้ออกเหมือนไอ้แดงที่เกาะหลังนะครับเข้าใจอารมณ์นั้นปะนะฮะแล้วก็ถ้าโดนลูกน้องไล่อยู่เงี้ยแล้วเวลาที่เราข้ามหน้าต่างนะครับก็จะทำให้หน้าต่างนั้นปิดเป็นเวลา สิบห้า วินาทีนั่นเองนะครับก็เป็น add-on ที่เลอะเทอะนะครับเลอะเทอะมากนะครับไม่ควรใช้นะครับ แล้วก็ถึง add-on แดงชิ้นที่สองนะครับก็คือสัญญาของอัศวินเอาอ่าสัญญาของอัศวินนะครับก็คือการเรียกตัวองครักษ์ทุก สี่ ครั้งนะครับจะทำให้ผู้รอดชีวิตที่อยู่ในระยะ สิบสอง เมตร ที่เราปล่อยอัศวินปักดาบครับเข้าใจใช่ปะก็จะทำให้ติดสถานะปลอดกำบังครับเป็นเวลา แปด วินาทีโคตรกากเลยนะครับอันนี้ก็กากเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นสีแดงทำไมในเมื่อมึงกากมากนะครับแล้วก็ถึงอันตัวเอ้ยแล้วก็มาถึง add-on สีม่วงชิ้นแรกนะครับก็คือค้อนของช่างตีเหล็กนะครับเมื่อผู้รอดชีวิตรอดจากการไล่ล่าด้วยวิธีใดก็ตามนะครับที่ไม่ใช่การปักธงนะครับผู้รอดชีวิตคนนั้นจะติดเอฟเฟกต์สถานะถูกกีดขวางแล้วก็หมดกำลังไปเวลา สิบห้า วิถูกกีดขวางก็จะวิ่งช้าลงน่าจะ สองเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่เปอร์เซ็นต์ นี่แหละนะครับอันนี้ถ้าผิดขออภัยนะครับเดี๋ยวผมจะไป insert แปะภาพไปดูนะถ้าเป็นคลิปแล้วนะครับว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่นะครับประมาณนี้แต่ผมยังงงอยู่ตอนผมเคยใช้กับไอเลใช่ป่ะเพื่อนผมอะเพื่อนกับเพื่อนโนด้วยแหละนะครับคือแบบว่าผมไล่ล่าแล้วปุ๊บแล้วก็ออกมามันก็ไม่ติดเอฟเฟกต์สถานะไอ้นี่ไงหมดกำลังแล้วก็กีดขวางผมก็เลยงงว่าคือมันต้องปักลูกน้องให้ไล่ล่าก่อนใช่ไหมแล้วแบบว่าหลุดจากลูกน้องแล้วก็ถึงวิ่งช้าอะไรอย่างนี้หรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ถ้าใช่ก็จะเป็น perk ที่ไม่ค่อยน่าใช้อยู่ดีเพราะว่าลูกน้องอ่ะ มันไล่ล่านานมากนะครับเพราะกว่าจะทำคนล้มอ่ะแม่งนานเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับประมาณนี้นะฮะไม่งั้นก็โดนเครื่องปั่นไฟไหลฟรีนะครับ แล้วก็มาถึง add-on สีม่วงชิ้นที่สองนะครับก็คือยาพอกรักษานะครับหลังจากผู้รอดชีวิตเอ้ยหลังจากเรียกมือสังหารนะครับออกมาผู้รอดชีวิตที่อยู่ในระยะ ยี่สิบสี่ เมตรนะครับจากตำแหน่งแรกขององครักษ์จะกรีดร้องเผยตำแหน่งตัวเองเป็นเวลา ห้า วินาทีเข้าใจใช่ปะปกติแล้วอะถ้าเราปล่อยลูกน้องมามันจะรู้แค่เสียงว่าแบบเหมือนแบบลูกน้องเห็นตัวใช่ปะแล้วก็แล้วก็ปักธงแต่เราไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนนะครับแต่ก็เอาง่ายๆก็คือถ้าไม่ใส่มามันก็ดีอยู่แล้วเพราะว่ามันดูจากลูกน้องเดินอะว่าไปทางนั้นอะก็รู้แล้วใช่ปะว่าเซอร์มันเดินไปทางนู้นแล้วก็ดักสามารถดักรูดได้ได้แต่อันเนี้ยเหมือนแบบว่าเหมือนแบบพูดไงเดียแบบไม่ต้องมองลูกน้องอ่ะเออแล้วเห็นว่าตำแหน่งอยู่ตรงไหนแค่ประมาณนั้นมันก็เลอะเทอะนะสีม่วงเลอะเทอะอีกชิ้นหนึ่ง นะครับเพราะว่าไม่ใส่มาก็ดูลูกน้องเอาก็ได้นะครับว่าเดินไปทางไหนของเซอร์นะครับ แล้วก็ถึง add-on สีม่วงชิ้นที่สามนะครับก็คือสนับขาน้ำหนักเบานะครับ หลังจากเรียกผู้คุมมาแล้วความเร็วในการเคลื่อนที่ของ The Knight จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นาน หก วินาที อันเนี้ยเข้าใจยากนิดนึงนะครับ ซึ่งความหมายของมันก็คือถ้าเราปล่อยไอตัวหอกนะครับ เราจะได้เอฟเฟกต์สถานะวิ่งไว สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ก็คือผู้คุมก็เป็นตัวไอหอกนะครับ เพราะว่าแต่ละตัวจะชื่อไม่เหมือนกันนะ อันนี้ผิดตั้งแต่ต้นไลฟ์ขออภัยจริงๆนะครับ อันนี้ก็ไปแก้ข้อมูลมาให้แล้วนะครับ นะครับ แล้วก็มาถึงตัว add-on สีม่วงชิ้นสุดท้ายนะก็คือหินไฟกับเหล็กนะครับ หลังจากเรียกเพชฌฆาตมาแล้ว The Knight จะเห็นออร่าของผู้รอดชีวิตที่อยู่ในรัศมีห้า ยี่สิบสี่ เมตรนะครับ ของแท่นไม้ที่ล้มลงนาน ห้า วินาที อันนี้เหมือนแบบว่าถ้าเพชฌฆาต มันมันเปไม้ตอนที่แบบเพชฌฆาตไล่ใช่ปะแล้วมันอาจจะเห็นออร่าในแท่นไม้นั้นในระยะ ยี่สิบสี่ เมตร อันนี้น่าจะใช่นะ ผมว่านะครับเราก็จะเห็นออร่านาน ห้า วินะครับ คือปกติแล้วอ่ะถ้าเจอเดดถ้าเจอลูกน้องอ่ะควรเปไม้เลยเว้ยเพราะว่ามันจะอ้อมเลย แต่ถ้าคุณแบบจะรอพับไม้เหมือน stun อย่างเงี้ยคุณโดนตีได้นะแบบตีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะนะครับคือแบบถ้าทางที่ดีคือเปไปเลยนะครับไอ้พวกเพชฌฆาตมันจะเดินอ้อมเดินอ้อมแล้วมันแบบมันจะเสียเวลานะครับอ่ะแล้วก็มาถึง add-on สีเขียวชิ้นต่อไปนะครับก็คือตัวนี้ครับนี่ นี่นี่นะครับ ก็คือคบเพลิงหอสังเกตการณ์นะครับเมื่อผู้รอดชีวิตหนีจากการไล่ล่าขององครักษ์ได้นะครับโดยไม่ถูกโจมตีสามครั้งเลยอันนี้ผมเพิ่งอ่านนะเพราะว่าผมบอกแล้วว่า Add-on The Knight อ่ะแม่งเลอะเทอะเยอะมากนะครับสามครั้ง The Knight จะได้รับเอฟเฟกต์สถานะตกไม่พบคือกูต้องทำให้มันว่าวเหรอหรืออย่างงี้ปกติมันก็โอกาสถ้าเราบีบเป็นอ่ะมันก็ตีได้อยู่แล้วถูกปะเออ มันก็เป็น perk เลอะเทอะอีกอันนึงละกันนะครับก็คือเนี่ยตัวจับได้แล้วก็ตีไม่โดนสามครั้งนะครับถึงจะได้เอฟเฟกต์สถานะตรวจไม่พบนานยี่สิบห้าวิก็คือจะไม่มีเสียงหัวใจแล้วก็ไฟแดงนั่นเองนะครับประมาณนี้ แล้วก็มาถึงชิ้นที่สองครับนี่ก็คืออันนี้นะครับครีมโลงเหล็กนะครับเมื่อผู้รอดชีวิตหนีออกจากการไล่ล่าขององครักษ์ได้นะครับสำเร็จพวกเขาจะเอฟเฟกต์สถานะไม่รู้ตัวเวลานานยี่สิบวินะครับจะไม่ได้เสียงหัวใจ นะครับแต่เห็นไฟแดงอยู่นั่นเองนะครับอืมประมาณนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็มาถึง add-on ชิ้นที่สามนะก็คือชิ้นส่วนเกาะโซ่สารสารใช่ไหมสารนะเอออ่านผิดขออภัยนะครับเมื่อองครักษ์สร้างความเสียหายแก่ผู้รอดชีวิตจะทำให้ผู้รอดชีวิตติดเอฟเฟกต์สถานะเลือดท่วมนะครับ หากไม่รับการรักษาอยู่สถานะเลือดท่วมจะลดความคืบหน้านะครับก็คืออันนี้ลดความคืบหน้าแต่ไม่ได้ฮิวช้านะครับ คนละกรณีกับกระดูกแตกนะนะครับประมาณนี้ถามว่าดีไหมมัน ผมว่าเป็นผมผมเอาฮิวช้ามาดีกว่านะนะครับเพราะว่าถ้านั้นเขาฮิวแป๊บเดียวมันก็ฮิวเต็มว่าถ้าเขาไม่ปล่อยยังไงก็หายเจ็บอ่ะเข้าใจใช่ปะมันไม่ได้ถ่วงนานแบบว่าไม่ให้เขาปั่นไฟให้นานขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็มาถึง add-on สีเขียวชิ้นต่อไปครับก็คือชิ้นสี่นะครับก็คือ ด้ามดาบชำรุดนะครับเมื่อองครักษ์ทำให้ผู้รอดชีวิตได้รับความเสียหายนะผู้รอดชีวิตคนนั้นจะติดเอฟเฟกต์สถานะแผลเวอะหวะนะครับสถานะแผลเวอะ กูจะเนอร์ทำไมวะขอโทษทุกคนนะครับสถานะแผลหวะก็คือจะทำให้ฮิวชา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วก็ add-on สีเขียวชิ้นสุดท้ายนะก็คือหน้ากากเหล็กมรณะนะครับเมื่อองครักษ์พบผู้รอดชีวิตผู้รอดชีวิตคนนั้นจะติดเอฟเฟกต์สถานะตาบอดนาน หกสิบ วินาทีสถานะนั้นก็คือ เอ่อจะไม่เห็นออร่าเครื่องปั่นไฟไม่เห็นออร่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับที่เกี่ยวกับการอ่านออร่าทั้งหมดอะนะครับก็จะไม่เห็นเลยนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็มาถึง add-on สีเหลืองชิ้นแรกนะครับก็คือดาบที่ผ่านการดูแลนะครับระหว่างเลือกองครักษ์นะครับที่เรียกตัวมามือลอบสังหารจะปรากฏขึ้นสองครั้งติดกันมันเขียนว่ามือลอบสังหารนะครับมือลอบสังหารก็น่าจะ ตัวดาบเข้าใจใช่ไหมส่วน ผู้คุมผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวหอกหรือเปล่าเดี๋ยวลองอ่านอีกอันหนึ่งก่อนอ่า เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โอเคผมขออธิบาย add-on นี้ใหม่อันนี้ผมขอโทษจริงนะครับนะนะครับอันนี้นะครับ add-on สีเหลืองชิ้นนี้นะครับก็คือดาบที่ผ่านการดูแลนะครับระหว่างที่เราเรียกองครักษ์มาครับมือสังหารนะครับมือสังหารก็คือ อ่าผมว่าน่าจะเป็นตัวดาบนะนะครับตัวไอตัวที่มันวิ่งเงี้ยไอเหมือน assassin อะนะครับก็คือจะสามารถเรียกได้สองครั้งติดนะครับโอเค ส่วนอันนี้นะครับ ก็คือตัวรีดเย็นนะครับ ถ้าเราเรียกองครักษ์ที่เป็นตัวถือหอกนะครับก็จะเรียกตัวสองครั้งติดนะครับประมาณนี้ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งก็เช่นกันนะครับก็คือหัวขวานศึกนะครับก็จะเรียกเพชฌฆาต นะครับสองครั้งติดก็คือไอ้เหี้ยอ้วนนั่นเองนะครับ ประมาณนี้โอเคผมก็ว่าอยู่ทำไมบางครั้งมันเรียกสองครั้งติดบางตัวเรียกสองครั้งไม่ติดโอเค อ๋อไอ้เหี้ยมึงแยกกันมึงแยกทำเหี้ยอะไรวะฮัลโหลโบไอ้เหี้ยงงเลยครับโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็มาถึง add-on ชิ้นสีเหลืองอันต่อไปแล้วเพื่อจะเป็นการไม่เสียเวลานะครับนั่นก็คือเนื้อม้าตากแห้งนะครับก็คือระยะเวลาที่องครักษ์ไล่ล่าผู้รอดชีวิตจะเพิ่มขึ้นนานสี่วินาทีนะครับอันนี้ก็ดีนะครับเพราะว่ามันไม่มี add-on ไหนที่เกี่ยวกับเพิ่มการตรวจจับเกี่ยวกับพวกองครักษ์ครับถ้าแบบว่า add-on อ่ะแบบดีของอัศวินจริงอ่ะก็คือจะเป็นเกี่ยวกับพวกการอ่านให้กว้างขึ้นการใช้ลูกน้องให้นานขึ้นอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยมันจะดีมากอัศวินนะครับควรใช้นะครับอันอื่นเลอะเทอะนะครับแล้วก็พูดจบแล้วนะครับก็ถึงอันสีเหลืองชิ้นสุดท้ายแล้วก็คือเรียกพลรบนะครับระยะทางการลาดตระเวนเพิ่มขึ้นสิบเมตร และระหว่างการสร้างเส้นทางความเร็วเคลื่อนที่จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ดีนะครับเป็น add-on สีเหลืองคู่ที่ดีมากๆนะครับดีมากๆจริงอันเนี้ยคือเหมาะกับอัศวินสุดๆแล้วนะครับ มาแล้วก็ถึง add-on สีเทาชิ้นแรกนะครับก็คือคนโง่ผู้กล้าหาญนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ขององครักษ์ขณะกำลังลาดตระเวนเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ก็ถามว่าดีไหมก็ดีในรูปแบบนึงนะแต่ก็ไม่ดีมากอ่ะแล้วก็มาถึง add-on ชิ้นต่อไปนะก็คือเสื้อคลุมทาบา ทาบาทลูกลุ่งลิ่งใช่ไหมนะครับขออ่านผิดขออภัยนะครับเวลาในการลาดตระเวนขององครักษ์ทุกคนเพิ่มขึ้นหกวินาทีอันเนี้ยที่ผมบอกนะครับถ้าเพิ่มขึ้นมันจะดีมากนะครับผมใช้ประจำนะครับแล้วมันหาได้ง่ายไงนะครับ อ่ะแล้วก็ถึง add-on สีเทาชิ้นต่อไปนั่นเองนะครับ ก็คือเหล้าที่ปล้นมานะครับ องครักษ์ต้องใช้ในการทำตามคำสั่งลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าลดลงคือแบบไหนปักธงหรือเปล่า เพราะว่ามันจะมีการปล่อยแล้วก็การปักธง แต่อันเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นการปักธงนะครับ ปกติปักธงมันจะใช้เวลา สอง วิไง สอง วินาทีนะครับ ถึงแบบมันจะไปไล่เซอร์นะครับ มันต้องใช้เวลา สอง วินาทีนะนะครับ แต่นี้น่าจะเอามาลด น่าจะเหลือประมาณเอ่อหนึ่งนาที เอ้ยหนึ่งนาทีนะหนึ่งวิเจ็ดสิบห้าวินาทีครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า วินาทีนะครับ เพราะว่ามัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ถ้าผมคิดผิดก็ขออภัยนะครับ แล้วก็มาถึง add-on สีเทาชิ้นสุดท้ายก็คือแผนที่ของดินแดนนะครับระยะเวลาการตรวจจับขององครักษ์ในการลาดตระเวนเพิ่มขึ้น สี่ เมตรเนี่ยครับที่ผมบอกก็คือถ้าเกี่ยวกับการอ่านที่ดีขึ้นมันก็จะดีขึ้นนั่นเองนะ เพราะว่าอัศวินต้องตัวใช้ต้องใช้ลูกน้องให้มากที่สุดนะครับ ไม่งั้นก็จะเป็นตัวเดินดินกินข้าวแกงนะครับ แต่ประมาณนี้ก็กินกินข้าวแกงกันนะ อ่ะแล้วก็มาถึง add-on ที่ผมแนะนำจริงๆนะครับสำหรับอัศวินนะครับมันก็มีอยู่สองเซตเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ครับเนี่ย add-on เทาก็คือแผนที่ของดินแดนนะครับ แล้วก็ตัวเสื้อนะครับที่ขาดนะครับ เพราะว่ามันจะได้ทั้งการอ่านที่กว้างขึ้น แล้วก็การเดินไกลขึ้นนะครับ มันก็จะดีมากๆนะครับประมาณนี้ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คืออัปเกรดมาครับจากสีเทาก็เป็นสีเหลืองนะครับ ก็คือตัวเนื้อม้าตากแห้งนะครับ ระยะเวลาที่องครักษ์ไล่ล่าผู้รอดชีวิตจะเพิ่มขึ้นสี่วินะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับ หรือไม่ไม่ก็จะใส่เป็นตัวนี้ก็ได้ครับแบบว่าระยะเวลาการลาดตระเวนจะเพิ่มขึ้นหกวิอันนี้ก็ได้นะครับ แต่ก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือที่ต้องใส่นะครับ ก็คือเรียกพลรบนะครับ ระยะเวลาในการลาดตระเวนเพิ่มขึ้นสิบเมตรนะครับ แล้วก็เอ่อและระหว่างเส้นทางสร้างเส้นทางครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่ถ้าแนะนำจริงนะครับ ก็ที่ผมบอกก็คือสีเทาดีกว่า ไม่ได้เรียกว่าอัปเกรดดินะครับ มันดีคนละแบบ แต่ผมแนะนำจริงก็คือสีเทานะครับ อันนี้ผิดขออภัยนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะพูดผิด อาจจะอ่านความเข้าใจผิด เออ ประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำก็ประมาณนี้นะครับ ไป let's go baby ปล่อยน้องๆก่อนเลยก็ได้นะ ไม่เสียหายครับ เพราะเราจะได้วิ่งไวด้วยดูคนครับ กูยัดหมดอะโทษที มันก็ได้พันหนึ่งแต่กูได้ตีแค่นั้นแหละ ไปประมาณนั้นนะ แต่เราเล่นโซนบนนะ เดินเลยเลยหน่อยหนึ่งก็ได้ครับ โดนจิ้มนะ โดนจิ้มนะโดนจิ้มนะ โดนจิ้มนะ กูบีบตรงนี้นะ โอ้ยยังไม่ทันไอ้สัตว์แม่งฉลาดครับแม่งยอมโดนจิ้มแล้วก็ไปไม้เลย อืมบักคำหน่อย บักคำหน่อยบักคำหน่อย เห็นปะฉลาดครับ แก้แก้ง่ายอยู่นะครับ แต่ก็ต้องเสียไม้นะนะครับเพราะถ้าไม่เสียก็ล้มมันมาอยู่แค่นั้นอ่ะ พี่เซอร์ใหม่น่าซื้อไหมน่าซื้อครับ หรือจะรอที่เจ็ดก็ได้นะ รอที่เจ็ดจบๆดีกว่าครับผมว่าดีสุดละรอที่เจ็ดครับ ถ้าใครมีตังก็กำลังซับเหลือก็ซื้อก็ได้ครับหรือก็ donate ให้ผมก็ได้นะนะครับเพราะผมเอาไปตังจ่ายค่าเทอม นะครับ คุณให้คุณเติมใช่ปะ dev ได้ตังค์แล้วมันก็ไม่ไม่ยอมเอาไปพัฒนาเกมใช่ไหมแต่ผมเอาไปเพื่อเรียนนะครับแล้วผมก็จะได้ stream ได้ด้วยนะครับ เนี่ยผมกำไรกว่าถ้า donate ผมอะนะครับถ้า donate ให้ไอ้เฮียแว่น dev ก็ไม่ได้กำไรนะ ไม่ได้ขาดทุนนะจ๊ะ เนี่ยไอ้นี่ไอ้หอกครับผมเรียกว่าไอ้หอก ไอ้หอกมันจะมองกว้างมากแล้วก็วิ่งไวสุดแล้วครับ เอามาเยี่ยวเฉยเลยฮัลโหล หาตังไปพี่อยู่รอแป๊บ โซนเครื่องเหรอครับ ด่านนี้ต้องโซนมันไม่โซนไม่ได้ครับ แต่น้องเดินก็ได้นะแล้วด่านนี้ผมว่าน่าจะโอเคกว่าวะ ด่านอื่นแม่งผมไม่กล้าปล่อยเลยด่านนี้ผมยังกล้าครับ เพราะว่ามันเป็นทางเข้าเหมือนทางเดียวอะ one way อะ เข้าใจ feel one way ปะ ผมจะไม่ใช้ bug นะทุกคน พอละ bug เฮีย เดี๋ยวจะโชว์ไปอีกที จะได้รู้ว่า bug มันน่าเกลียดยังไง อืมเนี่ยเห็นไหม มันก็ไปแล้ว เนี่ยแล้วดูตัวที่นี่กว่าจะพังไม้เสร็จ ฮัลโหล ติดสานะหัวหมูไว้ก่อนครับ เรียบร้อยตัวไอหอกถือด้วยไอหอกไล่โหดนะ ไอหอกไหนเห็นบ้างนะถ้าไปไม้ก่อนเห็นบ้างมันจะอ้อมครับ เอาเดระหว่างกูไก่หอกเอาอันไหน <laughs> เนี่ยมันบีบครับ เอาเซนโกงไหมพี่ เฉยเฉย เฉยเฉยเฉย กำลังใจทันที เพจมนุษย์ขนาดนี้ คิวเปิร์กน้อยแบบฉัน ตัวมันเฉยๆครับ นำจุติร้อย ก็ไม่ใช่ปัญหาก็แค่เล่นบ่อย เล่นบ่อยไม่ใช่ว่าจะเก่งครับ ถ้าไม่มี mindset ในการแบบอ่านเกมโหดๆยังไงก็กากครับ ให้อ้วนผมจัดการไป ขอเจอเครื่องนี้ก่อน นี่ทื่อเครื่องเห็นออร่าเปิดที่ผมบอกว่าติดเมตา เดินเลยแหละจ๊ะ รอลูกน้องกูมานะ โอ้ลูกน้องลูกน้องกูหันหลังฮัลโหลโบ ขามาอย่างงี้ดู ขามาอย่างงี้ดูเออนั่นแหละเอาเดระหว่างมึงกับกูเอาไหน ให้เลือกสองคนเอาไหนดีจ๊ะ เอาไหนดีจ๊ะเอาไหนดีจ๊ะ เอาไหนดีจ๊ะ ไม่โดนกูตีก็โดนลูกน้องกูตีแค่นั้นแหละ ลูกกระจอกกูเอง แล้วก็ให้ลูกน้องผมเก็บขี้ครับ พยายามไม่ใช้บั๊กครับกูโกงพอละให้ดูเฉยๆเป็นแนวทางการที่ทุกคนจะโดนแบนนะเวลาใครใช้แค่นั้นแหละ เพราะว่าหลายคนที่เล่นอัศวินก็น่าจะสังเกตแหละนะครับ เพราะพี่อาร์ตก็ใช้แล้วก็มี เอฟ ซี คนหนึ่งก็ใช้ด้วยความบังเอิญครับนั่นแหละผมเลยแบบเออ ทำคลิปเลยดีกว่านะมันจะได้ง่ายๆเอาเฮียดำ เห็นออร่าจ้าที่เคยเห็นออร่าจ้า perk มันดีจ้า perk มันดีจ้า perk มันดีจ้า ส่วนเครื่องเดียวครับเดี๋ยวค่อยซ้ำอะไรก็ได้นะ เห็นตอนแรกมีคนปั่นแถวนี้ปะ ปล่อยน้องนี้ครับ ไอ้เหี้ยอ้วนล็อกเอาเดี๋ยวเอาระหว่างไอ้อ้วนกับกูเอาไหนเออ <laughs> เลือกไอ้อ้วนเหรอโอเคไม่เลือกฉันแต่เลือกไอ้อ้วน เธอไม่เลือกผู้ชาย bad bad แต่เธอชอบผู้ชายโอตาคุเหรอ วันนี้คนดูเยอะเท่ากับตอนใช้โดนมาเลยใช่ครับตัวตัวใหม่มาคนจะสนใจเป็นพิเศษครับ หมายต้องให้ลูกน้องพังครับเพราะว่าเครื่องเรามีป๊อปไง มันต้องพังด้วยตัวเองครับ ขอพังเสร็จหกวิครับพังนานมากสปินไปแล้ว ตอนแรกคนหนึ่งผมก็ชิวครับ แต่ถ้าใครไม่ทันเดี๋ยวผมพรุ่งนี้ผมจะทำเป็นคลิปแยกอีกทีครับผมแค่ยังไม่ได้สรุปความสามารถนะ เพราะว่าความสามารถมันต้องอธิบายลูกน้องทีละตัวครับแต่ละตัวมันเอฟเฟกต์ไม่เหมือนกันเนี่ย กูอยู่นี่ เดี๋ยวค่อยกระทืบก็ได้ครับเดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ล้มดีกว่าจะได้ป๊อป มีป๊อปแล้วมันจะกระทืบแรงไง อ้าวเดินติดตายยากจ่ายมา ใครคนเดียว เขาเรียกผู้ชายหุ่นหมีอ๋อโอเคครับ แต่เขาไม่เลือกผมมาดิมีใครล่าเลือกผู้ชายหุ่นหมีอ่ะ ผมงงเลยอ่ะผมแบดไม่พอหรอ ผมออกจะถือดาบแล้วก็เสียงตีหนักแน่นกล้ามโตด้วยผมยาวเทสดีโอ้โหไอ้ผมมันยาวมากนะมันทะลุหน้ากากมา ใครเห็นใครใครก็น่าจะเห็นเนาะไอ้เหี้ยทรงกูออกจะเทสดีฮัลโหล มันแก้ทางยังไงอ่ะพี่ตัวมันโกงอยู่นะฉีก ฉีก ฉีกเลยฉีกให้ขาดกระดาษ เอ สี่ อ่ะแล้วได้ด่านเนี่ย combo combo ต่อเนื่องอ่ะโอ้ยเฮียเรียบร้อยนะครับเจ๊ง เดี๋ยวอดัมนะฮะ เจอคนเก่งๆไงก็กากครับตัวเนี้ย กูหลอก <laughs> กูหลอกมึงสปินกูจำได้ ไปแขวนตะขอขาวครับ เพราะเราต้องการโซนบนด้วยเนี่ยแล้วบนเราแม่งแบบมีตะขอขาวสบายใจครับสเปคของเราไม่เหมือนกันนะโอ้โหเสียใจว่ะ เธอบอกว่าชอบผู้ชายสไตล์แปดแปด เดินในมีกัญชาอยู่เต็ม backpack แหมกูต่อเพลงเลยไง เจอคนแก้ทางมาวันนี้ฉีกทีครึ่งแบบตามลำบากใช่ครับแม่งกากเลยอะ วันนี้ผมก็เจอตึงอยู่ครับตึงแบบฉีกเป็นอะฉีกเป็นอะแม่งเหนื่อย นะยังไงก็เหนื่อยนะจ๊ะผมบอกเลย ไม่มีคนเนาะไม่มีครับ เขาด้วยเครื่องอ่านออร่า เห็นปะ เห็นออร่าชิวๆครับเห็นออร่า บอกลูกน้องเลยไง เอาที่นี่ดีกว่า อันนี้นี่เยอะกวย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  ไอ้เหี้ยกวย <laughs> เดินติดเหรอ <laughs> ผมดักรอเลยดักรอแต่บ้านยายพร เขายอทรงแบกเขาชอบหุ่นหมีโอเค เห็นบ้านเหลือสองเครื่องแล้ว ตัวมันแบบ ไม่เก่งเหมือนเมื่อก่อนเอ้ยมันไม่มันไม่มีระเบิดประตูไม่มีซาราโกะมันเลยแบบเป็นลำบาก ถือว่าโดน nerf ด้วยนะ killer เดินเหนื่อยๆเลย ผมอ่ะวันตอนเนี้ยมันคือมีตัวสวินมาใช่ปะมันมันมี comp แปลกๆมากมายเข้ามาในหัวเต็มแล้ว นะครับมีทั้งเดเลดแล้วก็พินเฮดอะพินเฮดอะได้เล่นแน่นอนครับผมบอกเลยลูกรักผมเฉิดฉายแล้ว นะครับ ได้ได้เคยได้ยินคำว่ามีลูกบิดแต่ไม่ได้แต่ไม่ได้บิดอะ ล็อก เย้เฮ้แล้วตัวหอกด้วยไงหอกวิ่งไวนะหอกวิ่งไวนะหอกวิ่งไวนะ หอกวิ่งไวนะ เฮ้ยเมื่อกี้มันเจ็บเปล่าวะ เมื่อกี้ผีไม่ทันตีเดี๋ยวผมตีก่อนมันอะใช่เปล่าวะทุกคนเมื่อกี้มองไม่ทัน เมื่อกี้มันไม่ได้ออกตีอะแต่เมื่อกี้มันเจ็บอยู่แล้วปะหรือมันไม่เจ็บวะ ผมลืม เคียวหน้าของพีเฮแล้วกันโอ้ยมันยังไม่จุติสามเลยกะจะเก็บ กะจะเก็บไอ้นี่ไง perk perk กีดครับ donate ได้ไหมล่ะ donate ได้ไหมล่ะเล่นต้องต้องใช้พลังเงินตานะจริง แค่ซาดาโกะกับป๊อป พร้อมกันได้ไหมซาดาโกะยังใช้อีกครับซาดาโกะมันโดน nerf แบบจนกากกากเดย์แล้วนะ ซาดาโกะกากมากตอนเนี้ยเหมือนกับเครื่องธรรมดา แต่มันแบบเร็วขึ้นแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตีพร้อมกันปะ อ๋อตีพร้อมกันโอ้ยเร็วเกินอะ reflex วัยรุ่นไง ย้อนดูให้แล้ว เมื่อกี้ยังไม่เห็นท่า ไอ้ลูกน้องผมตีเลยครับ พอผม แป๊บเดียวมา เอ้ยเอาว่ะไอ้หนุ่มคนนี้แม่งไปเอาตังค์มาแล้ว เฮ้ยตังเย็นเปล่าตังไม่เย็นก็ไม่เอานะน้องตังเดือดร้อนพี่ไม่รับนะ ให้พี่เดือดร้อนพอเดือดร้อนค่าเทอม นะแล้วแม่งจ่ายค่าเทอมวันที่ยี่สิบเจ็ดฮัลโหลแบบจะร้องไห้มาก เปิดแอร์จริงป่ะมันไม่เย็นเลยวะ เปิดแอร์ใหม่ แอร์ไม่เย็น ผมงงว่ะเปิดแอร์ยี่สิบแปด เปิดพัดลมมันก็ควรจะเย็นแล้วนะแต่นี่มันยังร้อนอยู่หรือหรือร่างกายกูร้อนเพราะกูเล่นอัศวิน เนียนไม่ได้หรอครับอ่าโอเค เจอตัวละ อ้าวระหว่างกูกับอ้วนเอาใครให้เลือก เออมันเลือกโอตามันเลือกมันเลือกคนหุ่นหมีอีกแล้วมันทำไมมีแต่คนเลือกคนหุ่นหมี ไม่เข้าใจทำไม ไม่เลือกผู้ชาย taste ดีอย่างผมบ้างเลยเหรอ ผู้ชาย taste ดีก็มีหัวใจนะ ใจเย็นครับ มีบัญชีอยู่ วาร์ปโชว์ครับ ปุ๊บ นี่ เอ้าวาร์ปไม่ติด ไหนกำลังจะวาร์ปเลยแต่ท่อไหนวะ ผมคนสุดท้ายผมมักจะไม่ค่อยหานะ เพราะว่าผมขี้เกียจแบบหาแล้วว่ามันเสียเวลา นะ เอาเวลาไปเล่นตัวอื่นดีกว่าเนาะ ผมว่าชิลกว่าเยอะ ผมไม่ซีวิเลตอยู่แล้วไง
A few minutes later.
ฮะ